เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.
9 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะตำรวจกองปราบปรามบุกไปรวบหลงจูและลูกชายค่ะบ้านพักอีกครั้งหนึ่งในคดีจ้างวานฆ่าวินรถจักรยานยนต์ปมแอบถ่ายแฉบ่อนกลางเมืองพัทยา ตำรวจกองปราบปรามร่วมกับตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 นำหมายค้นศาลอาญากระจายกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย 21 จุดใน 4 จังหวัดค่ะประกอบด้วยระยองจันทบุรีชลบุรีและกรุงเทพมหานครเพื่อจับกุมตัวนายสมชายจุติกิเดชาหรือหลงจูอายุ 56 ปีเจ้าพ่อบ่อนพนันภาคตะวันออกพร้อมกับเครือญาติและสมุนตามหมายจับศาลอาญาคดีจ้างวานฆ่าและร่วมกันฟอกเงินที่ได้จากธุรกิจบ่อนพนันค่ะสำหรับจุดสำคัญในการตรวจค้นครั้งนี้เป็นบ้านพักที่จังหวัดระยองค่ะซึ่งเป็นบ้านพักของนายสมชายและก็พบตัวนายสมชายกับนายธนาจุติกิเดชาอายุ 26 ปีซึ่งเป็นลูกชายอยู่ภายในบ้านพักจึงแสดงหมายค้นและหมายจับให้ผู้ต้องหาทั้งสองคนรับทราบและคุมตัวรวมถึงกระจายกำลังเข้าตรวจค้นภายในบ้านพักหาหลักฐานเพิ่มเติมด้วยค่ะ สำหรับการจับกุมนายสมชายครั้งนี้นะคะสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 เกิดเหตุคนร้าย2รายขับขี่รถจักรยานยนต์แล้วใช้อาวุธปืนยิงประกบนายปทุมสะอาดนักอายุ 47 ปีวินจักรยานยนต์รับจ้างเสียชีวิตที่ด้านหลังโรงเรียนเมืองพัทยา 8 หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.เมืองพัทยาจับกุมนายมนัสอายุ 39 ปีและนายนิพนธ์อายุ 47 ปีผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้โดยอ้างว่าสาเหตุมาจากมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนแต่ญาติของผู้ตายไม่ปักใจเชื่อค่ะจึงร้องขอความเป็นธรรมต่อพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพราะเชื่อว่าปมสังหารในครั้งนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ผู้ตายไปมีความขัดแย้งกับผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการพนันโดยก่อนเกิดเหตุนายปทุมได้แอบเข้าไปถ่ายรูปสถานที่แห่งหนึ่งในเมืองพัทยาที่ลักลอบเปิดเป็นบ่อนการพนันจากนั้นนายปทุมก็ถูกยิงตายค่ะ ต่อกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานปลื้มค่ะม.33 เรารักการช่วยลดค่าครองชีพของแรงงานและลูกจ้างขณะเดียวกันก็ตั้งคณะกรรมการจับร้านค้าผู้ประกอบการที่รับแลกเป็นเงินสด นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะว่าเมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันที่รัฐบาลโอนเงินโครงการม.33 เรารักกันงวดแรก 1,000 บาทเพื่อช่วยเหลือผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยตรงค่ะโดยตนเองได้ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะสอบถามความพอใจของพ่อค้าแม่ค้าผู้ใช้แรงงานที่ได้รับสิทธิ์ซึ่งส่วนใหญ่ก็ดีใจและขอบคุณนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลที่มีนโยบายดีๆออกมาค่ะจากนี้ไปก็จะลงพื้นที่นะคะพูดคุยกับประชาชนแนะนำเรื่องการใช้สิทธิ์โครงการม.33 เรารักกันที่ถูกต้องในการซื้อสินค้าและก็การใช้กับระบบขนส่งสาธารณะที่เข้าร่วมโครงการค่ะทางนี้ตนเองได้ให้หน่วยงานแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาค่ะไปตรวจสอบร้านค้าผู้ประกอบการที่รับแลกเงินสดเพราะเรื่องนี้ถือว่าผิดวัตถุประสงค์ของโครงการที่รัฐบาลตั้งใจช่วยบรรเทาค่าครองชีพของแรงงานลูกจ้างและถ้าตรวจพบนะคะก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเด็ดขาดค่ะ ไปปิดท้ายกันที่สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ทั่วโลกกันค่ะก็ยังคงพุ่งอย่างต่อเนื่องนะคะตอนนี้ทั่วโลกติดเชื้อรวมไปแล้วกว่า 125 ล้านราย สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ประจำวันที่ 25 มีนาคม 2564 ค่ะช่วงเวลาประมาณ 7:20 น.ตามเวลาในประเทศไทยตอนนี้พบการติดเชื้อทั่วโลกไปแล้ว 125,335,872 รายค่ะก็เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 536,057 รายเสียชีวิตไปแล้ว 2,755,483 รายเพิ่มขึ้นกว่า 9,833 รายค่ะแต่ก็รักษาหายไปแล้วนะคะ 101,267,260 รายค่ะ ประเทศที่พบการติดเชื้อมากที่สุดนะคะตอนนี้สหรัฐอเมริกาตัวเลขเพิ่มมาอีกประมาณ 65,034 รายค่ะติดเชื้อสะสมทะลุ 30,702,441 รายและก็เสียชีวิตไปกว่า 558,313 รายแล้วค่ะ บราซิลยังหนักเลยค่ะเมื่อวานนี้ตัวเลขเพิ่มมาอีกประมาณ 90,564 รายนะคะทำให้ยอดติดเชื้อสะสม 12,227,179 รายแล้ว และก็เสียชีวิตไป 31,087 รายค่ะ ขณะที่อินเดียติดเชื้อเพิ่มมาอีก 53,419 รายทำให้ยอดสะสมทะลุไป 11,787,013 รายเสียชีวิต 160,726 รายค่ะรัสเซียอยู่อันดับ 4 นะคะตอนนี้ติดเชื้อ 4,483,471 รายเสียชีวิต 96,219 รายและฝรั่งเศสอยู่อันดับ 5 ติดเชื้อ 4,313,073 รายเสียชีวิตไป 92,908 รายค่ะประเทศไทยก็อยู่อันดับ 116 ค่ะติดเชื้อไปแล้ว 28,346 รายนะคะเมื่อวานนี้เพิ่มมา 69 รายเสียชีวิตยังอยู่ที่ 92 รายค่ะรักษาหายไปแล้ว 26,873 รายค่ะ จบการเสนอข่าว 9:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.